คือเมื่อก่อนเราตอนวัยรุ่นนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับพอมันอายุเลขสิบเฮ้ยมันมีความเสื่อมของทางความจำจริงๆนะครับ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับอายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็ยิ่งเป็นเจ้าของกิจการนะครับผมเองต้องมีการคิดคำนวณต้องใช้สมองอยู่เสมอ แล้วก็ความจำมันเป็นพื้นฐานของการที่จะต้องทำงานนะครับตั้งแต่อายุประมาณเข้าเลขสามปลายๆนะครับมันมีประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยมันลืมตัวสะกดง่ายๆครับอย่างเช่นคำว่า special นะไม่รู้จะขึ้นด้วยตัว E หรือตัว A ก่อนอะไรเงี้ยคือแล้วบางทีเราไปเจอซัพพลายเออร์เจอลูกค้านะครับลืมชื่อเขามันติดที่ปากอะหรือบางครั้งนะครับเอ๊ะเราวางของในบ้านนะครับวางตรงไหนอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนเราตอนวัยรุ่นนะเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับพอมันอายุเลขสิบเฮ้ยมันมีความเสื่อมของทางความจำจริงๆนะครับ ผมเริ่มต้นทานตัวอินนะครับมาได้สองเดือนแล้วภาวะเรื่องของการสะกดคำเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นมากอาการ brain block ของผมนะครับรู้สึกมันลดลงไปสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกมากๆนะครับในวันที่ผมเหนื่อยล้าทางสมองอะผมกินอินสองซองครับกินแบบชุบๆเข้าไปเลยนะครับมันตื่นเนี่ยมันมัน bright ขึ้นมาเลยมันรู้สึกแบบเฮ้ยสดชื่นอะแล้วแล้วสมองมันก็แบบประมวลผลได้ดีเวลาผมทำงานนะครับ คือตัวอินนะครับสะดวกมากนะครับสามารถที่จะฉีกแล้วก็เอาเข้าปากได้ทันทีนะครับไม่ต้องกินพร้อมน้ำนะครับและตัวอินนะครับมีสารอาหารที่บำรุงสมองอยู่ถึงแปดชนิดนะครับเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมองนะครับมันมีความหลากหลายสารอาหารเหล่านี้มีการวิจัยมามากทีเดียวปลอดภัยและที่สำคัญนะครับเราสามารถกินตอนไหนก็ได้ด้วยครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการตัวช่วยในการบำรุงสมองนะครับหรือการ boost สมองเนี่ยผมแนะนำตัวอินนะครับผมจะใช้สูตรนี้นะครับเรากินตัวอินเนี่ยสองซองไปเลยนะครับมันรู้สึก boost หรือ bright นะฮะรู้สึกสดชื่นสว่างไสวดังนั้นนะครับถ้าเกิดท่านเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะทำงานได้ดีหรือท่านเป็นเจ้าของกิจการที่อยากจะเพิ่มพลังสมองชั่วฉับพลันนะครับจัดอินสองซองนะครับรสชาติของอินนะครับมันอาจจะออกรสส้มแต่อาจจะมีเหมือนเปลือกส้มนะฮะอาจจะมีติดขมในตอนปลายนิดนึงนะครับอยากให้ทุกคนลองเนาะผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบรสขมนะแต่ตอนแรกกินหุ้ยอินมันก็รู้สึกว่ามันขมไปนิดนะฮะแต่พอเรากินไปสักสองครั้งที่สองที่สามที่สี่มันเริ่มชินนะครับทุกวันนี้กินสองเดือนเนี่ยรู้สึกสดชื่นนะครับคุณภาพของสารอาหารแปดตัวเนี่ยพอผมได้ทานแล้วผมรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในเรื่องของการใช้สมองและความจำและผมก็เชื่อมั่นมากนะครับว่าในบั้นปลายนะครับตอนวัยเกษียณ หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยสมองผมจะทำงานดีแน่นอนเพราะว่ามีการบำรุงดูแลตั้งแต่ตอนอายุ สี่สิบ ดังนั้นนะครับใครก็ตามที่อายุ สามสิบนะฮะสี่สิบ หรือ ห้าสิบ หรือจะกี่สิบปีหลังจากนี้นะครับป้องกันก่อนอย่าให้สมองเสื่อมนะครับจนกระทั่งจำว่าตัวเองจะทำอะไรหรือความคล่องตัวในการทำกิจการหรือกิจกรรมหรือทำธุรกิจเนี่ยของคุณบกพร่องไปยังไงแล้วนะครับลองบำรุงสมองไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไปรักษาครับ